น้องอยากเห็นกล่องที่พี่เอิญทำปะ
อยากเห็นค่ะ
แล้วน้องคือแบบคนกลุ่มแรกเลยนะ ที่แบบพี่เอิญมาเปิดแบบจริง ๆ ให้ดู
อุ้ย
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
น้องตื่นเต้น
อยากรู้ไหม อะไรคืออยู่ข้างในลังทายดิ
อะ อะไรคืออยู่ข้างใน
น่าจะ
เครื่องสำอางไหมคะ
เป็นครีม
เอ้
อุ้ย
ย
ครีมแพ็กเกจใหม่
รู้จัก
เอ้
เอ้
ย
ย
อ่ะ
เปล่า
อันนี้น้องน้องเปิดเลยสามสองหนึ่ง
อุ้ย
ว้าว
น่ารักมาก
สวยไหม
ไม่กล้าใช้เลยอะ
<laughs> ไม่กล้าใช้เลย
อ่ะพี่เอิญ
สวยจนไม่กล้าใช้ใช่ไหม
พี่เอิญให้พรีวิวเห็นแพ็กเกจครั้งแรกทั้งสองคนเลย
สวยมากเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ
น่ารักมากค่ะ
จริงเหรอเห็นครั้งแรกคือแบบ จึ้งเลยปะ
จึ้งมากแพ็กเกจใหม่สวยมาก
สวยมาก
ป้าแล้วทีนี้ใครจะเป็นนางฟ้าคนต่อไปป้าใครจะเป็นคนต่อไปที่จะได้ดูแพ็กเกจใหม่ของเรา เดี๋ยวเราจะให้น้องเปิดกล่องไดเม่ยักษ์นะคะ เป็นเซต
เอาละ
อุ้ยเอาละ
นางฟ้าอ่ะ จับเปิดพร้อมกัน
เฮ้ยน้องระวังนะ
สาม สองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง สวยมาก เอา
เฮ้ย
ไอตีให้น้อง
ไว้หรูดูแพงมาก
โอ้โห
แต่เชื่อไหมไม่ได้ขายแพงเลย
ใช่ดูแพงมากลูกคุณหนูใช้เลิศ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเราจะ
เป็นนางฟ้าแล้ว
ซื้อค่ะตำเลยค่ะ
อ้าว
เป็นนางฟ้าแล้วเนี่ยดูสิ
โอ้ดีขอบคุณนะคะ เรานี่เป็นนางฟ้าแล้วเนี่ยปีกออกแล้ว
โอ้โหกระพือเลยตอนนี้กระพือใหญ่เลย
จะบินแล้วค่ะโอเคยังไงก็ขอให้นางฟ้าบินอย่างสวัสดิภาพนะคะ
จะบินแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ